Sorry ass DJ.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel I Ann Journey นะคะ วันนี้แอนมี pickacard เพื่อนๆเลือกทั้งหมด 3 กองด้วยกันนะคะ ในหัวข้อเหตุผลของคนที่เงียบหายไปจากเรานะคะ มีให้เลือกทั้งหมด 3 ภาพนะ มีภาพที่ 1 ภาพที่ 2 แล้วก็ภาพที่ 3 นะคะ ทำสมาธิเลือกภาพที่สะดุดตาเพื่อนๆมากที่สุดนะคะ ถ้าเลือกยังไม่ได้ให้กดพอสไว้ก่อนนะ ถ้าเลือกได้แล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกภาพที่ 1 นะคะ เป็นภาพนี้นะคะ เหตุผลของคนที่เงียบหายไปจากคุณนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ King of Wands Ace of Swords แล้วก็ Four of Pentacles นะคะ เหตุผลของคนที่เงียบหายไปนะคะ คือตอนนี้ค่ะ เขาค่อนข้างที่จะต้องเหมือนกับไปวางแผนในการเริ่มต้นทำงานของเขานะคะ วางแผนในการใช้ชีวิตของเขา เขาอาจจะต้องเริ่มต้นทำงานใหม่ๆนะคะ ก่อนหน้านี้เขามีความรู้สึกว่าการสื่อสารของคุณระหว่างคุณกับเขา การพูดจาการสื่อสารมันยังไม่ค่อยลงตัวกันเท่าไหร่นะคะ เหมือนพูดไปก็ยังไม่เข้าใจกันนะคะ ยังมีความเหมือนเป็นเด็ก เขาก็เลยค่อนข้างที่จะเหมือนกับเงียบไปเพื่อที่จะไปสนใจในเรื่องของตัวเอง วางแผนการทำงาน การเริ่มต้นใหม่ในเรื่องของการทำงานของตัวเองนะคะ แต่ว่าเขาก็ยังมีความหวงแหนความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ ยังไม่ได้ปล่อยไปนะคะ เพียงแต่ว่าเขาเหมือนกับ ไปโฟกัสที่เรื่องของการงานของเขาอยู่นะคะ ตอนนี้ในเมื่อเหมือนกับ ยิ่งคุยยิ่งพูดกันมันก็ยังไม่เข้าใจกันนะคะ ตอนนี้เขาก็เลยตัดสินใจที่จะยังเงียบไปก่อนนะคะ เพื่อที่จะไปเริ่มต้นในเรื่องของการงานของเขา แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้ปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ โอเคค่ะ ขอดูต่อนะคะ อ้าว โอเค ก่อนหน้านี้นะคะ เขามีความลังเลในเรื่องของ ความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาไม่แน่ใจว่า เขา จะเลือกอะไรก่อนดี ระหว่างเรื่องของการงาน การเงิน หรือว่าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ มันมี2ทางเลือก มันเหมือนกับว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขา มันก็ยังไม่ค่อย มีความชัดเจน มันยังมีความลังเลอยู่ เขาก็ไม่แน่ใจว่า เขาจะสามารถเหมือนกับ ทุ่มได้เต็มที่ไหมอะค่ะ เพราะว่าเขาก็เหมือนกับมีการเริ่มต้นในเรื่องของการงานการเงินของเขาอยู่นะคะ ตอนนี้เขาก็เหมือนกับมุ่งมั่นในการทำงานของเขา การหาเงิน สร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของเขาอยู่นะคะ แล้วก็ลังเลในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอยู่นะคะ มันยังมีความไม่ชัดเจน มันยังมีตัวเลือก มันยังมีทางเลือกให้เขาต้องตัดสินใจอยู่นะคะ มันยังมีความไม่แน่ใจในความสัมพันธ์นี้อะค่ะ เขาก็เลยตัดสินใจที่จะเงียบไปก่อน แล้วก็ไปโฟกัสเรื่องการเงินของเขานะคะ แล้วก็การสร้างตัวตนความมั่นคงในชีวิตของเขาอะค่ะ Nine of Swords Ten of Cups แล้วก็ Page of Swords นะคะ ตอนนี้นะคะ เขามีความเครียด ในเรื่องของ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ลึกๆแล้วเขามีความเครียดอยู่นะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเขามีความคิดที่อยากจะเป็นครอบครัวกับคุณ อยากพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไปกันยาวๆนะคะ ไปจนถึงขั้นมีครอบครัว มีลูก คือเขาจินตนาการไว้จนถึงขั้นนั้นนะคะ แต่ว่ามันไม่เป็นแบบที่เขาคิดนะคะ มันมีความเครียด มันมีความกังวลนะคะ แต่ยังไงก็ตามนะคะ คนคนนี้นะคะ เขามีความคิดว่าเขาอยากจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะ อยากจะลองติดต่อสื่อสารมาหาคุณดูนะคะ เพราะว่าเขายังส่องยังมองคุณอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะเงียบไป ยังไงคุณกับเขา มันจะต้องกลับมาคุยกัน ติดต่อสื่อสารกันนะคะ เขามีความดื้อในตัวเองนะคะ ต่อให้เขาจะมองว่า เขาไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินอะไรก็ตาม แต่ว่ามันก็ยังมีเรื่องของคุณที่ติดอยู่ในใจ มีความเครียด มีความกังวลอยู่นะคะ ยังไงคนคนนี้ก็ยังอยากที่จะติดต่อสื่อสารมาหาคุณ แล้วยังไงต่อนะ ค่ะ มี Emperor The Hangman แล้วก็ Queen of Cups นะคะ เขาค่อนข้างที่จะวางแผนแล้วก็ใช้ความคิดกับความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขารู้นะคะว่าความสัมพันธ์นี้มันมีทางออก มันมีทางที่จะไปต่อกันได้ แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นคนที่ชอบคิดแล้วก็ใช้ความคิดเยอะ ด้วยความที่เขามีความที่เป็นผู้ใหญ่มากๆนะคะ มีความคิดเป็นเหตุเป็นผลนะ เขาอยากจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะ แต่ก็ขอเวลาในการวางแผนก่อนนะคะ ใช้ความคิดอยู่นะคะ เพราะว่าเขายังมองว่าคุณยังเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา คุณมีความน่ารัก มีความจริงใจ เขายังอยากเป็นครอบครัวกับคุณอยู่นะคะ ยังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่นะคะ แต่ว่าขอนิ่งเพื่อใช้ความคิดแล้วก็วางแผนในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอยู่นะคะ แอนขอบทสรุปให้กับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ ขอบทสรุปนะคะ มันจะเป็นยังไงนะคะ Knight of Cups The World แล้วก็ Three of Swords นะคะ บทสรุปนะคะ คือเขาพยายามอยู่กับตัวเอง พยายามมีความสุขกับตัวเอง พยายามหาความสุขรอบๆตัวให้กับตัวเองนะคะ อาจจะมีคนมาหาเข้ามาหยิบยื่นความรักให้กับเขา มีคนมาชอบเขาเยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้สนใจใคร ยังไม่ได้มองใครนะคะ พยายามที่จะอยู่กับตัวเอง มีความสุขกับตัวเองให้ได้นะคะ พยายามโฟกัสที่ปัจจุบันนะคะ แต่ว่า ความเป็นจริงคือเขาก็มีความเจ็บปวดให้กับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ มันยังมีความเจ็บปวดให้กันอยู่นะคะ ขอเปิดเพิ่มนะคะ โอเค ถึงแม้ว่ามันจะมีความเจ็บปวดในเรื่องของอาจจะเป็นคำพูดการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกันนะคะ บทสรุปของความสัมพันธ์นี้นะคะ แอนมองว่าเขายังอยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ยังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่นะ การมีคุณในชีวิตมันยังเป็นเป้าหมายของเขาอยู่ มันยังเป็นชัยชนะของเขาอยู่ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ดี แล้วก็เป็นคนที่เขามองว่าสามารถเป็นครอบครัวกับเขาได้ในอนาคต เป็นแม่ที่ดีได้นะคะ เขายังมีความรักความรู้สึกดีให้กับคุณอยู่นะคะ โอเคค่ะ แอนขอ ไพ่ Romance Angel นะคะ แนะนำความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา3ใบนะ Trust นะคะ Soulmate แล้วก็ Honeymoon นะคะ ไพ่อยากจะบอกว่าให้คุณเชื่อแล้วก็ให้คุณศรัทธานะคะ กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณ เป็น Soulmate ของคุณนะคะ มันจะมีการวนกลับมาเพื่อที่จะได้เรียนรู้กัน อาจจะมีช่วงเวลาที่ได้ไปฮันนีมูนกันไปท่องเที่ยวเพื่อที่จะเรียนรู้กันอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่1นะคะ ยังไงแอนขอฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม Channel ของแอนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะคะ ว่าแอนจะทำหัวข้ออะไรนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาต่อกันที่เพื่อนๆที่เลือกภาพที่2นะคะ เหตุผลของคนที่เงียบหายไปจากคุณนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ Ten of Wands Justice แล้วก็ Six of Pentacles นะคะ เหตุผลที่เขาเงียบหายไปจากคุณนะคะ เพราะว่า ช่วงนี้นะคะ เขาอะทำงานหนักมากๆ เขาไปโฟกัสที่เรื่องของการงาน การเงินของเขานะคะ ซึ่งเขามีปัญหาในเรื่องของการงานที่ค่อนข้างที่จะเยอะที่เขาจะต้องแบกรับภาระหรือว่าอาจจะเป็นการดูแลครอบครัวของเขาอะค่ะ เขาอาจจะเป็นพี่คนโตหรือว่าอาจจะเป็น หัวหน้าครอบครัวนะคะ คือการงานของเขาตอนนี้นะคะ มันกำลังเหมือนกับ มีอะไรหลายๆอย่างนะคะ ที่เขาจะต้องรับผิดชอบนะคะ แต่ว่าแอนก็มองว่าเขาอะยังอยากที่จะเหมือนกับ ให้ความยุติธรรมกับความสัมพันธ์นี้นะคะ ที่เขาเงียบหายไปจากคุณนะคะ เขายังอยากให้ความยุติธรรม ยังอยากทำให้ความสัมพันธ์นี้อะ คือเขาอะ ยังอยากเหมือนกับยังอยากมีคุณอยู่ในชีวิตอยู่นะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาต้องไปโฟกัสในเรื่องของการงานของเขาอยู่นะคะ แอนมองว่าเขาอยากจะเข้ามาให้หรือว่าหยิบยื่นอะไรให้กับคุณนะคะ ถ้าเขาประสบความสำเร็จแล้วนะ เขาก็อยากที่จะเป็นผู้ให้กับคุณนะคะ อยากจะมา offer คุณ อยากจะมาดูแลคุณ เขาอยากจะดูแลคุณได้นะคะ แต่ตอนนี้เขาอยากที่จะเหมือนกับโฟกัสในเรื่องของการงานก่อนนะคะ ถ้าเขาแบบสำเร็จหรือว่าเขาแบบมีความพร้อมแล้ว เขาก็อยากจะมาให้ความยุติธรรมกับคุณนะคะ อยากเป็นผู้ให้คุณ อยากดูแลคุณได้นะคะ Queen of Swords Three of Pentacles นะคะ แล้วก็ Three of Wands นะคะ คนคนนี้นะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะทำงานหลายอย่างนะ เขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานมากกว่า1อย่างเกี่ยวกับสื่อโซเชียลออนไลน์ด้วยนะคะ อาจจะทำงาน 2-3 อย่างนะคะ อาจจะเป็นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ไม่ได้ทำงานประจำนะคะ เขามีความคิดที่จะวางแผนที่จะติดต่อสื่อสารมาหาคุณอยู่นะคะ แต่ว่าเขามีความรู้สึกว่าคุณจะต้องแบบเหมือนกับ โกรธเขาแน่ๆเลย หรือว่าจะแบบว่าไม่ให้เขาแบบเข้าไปในชีวิตกลับเข้ามาในชีวิตคุณง่ายๆแน่ๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะเงียบหายไปเลยโดยที่ไม่ได้บอกคุณนะคะ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าเอาแน่เอานอนกับคนคนนี้ไม่ได้นะคะ แต่ว่าเขาก็อยากที่จะวางแผนที่จะติดต่อสื่อสารมาหาคุณอยู่นะคะ แต่ว่าเขาก็ยังมีความแบบกลัวคุณอยู่ว่าคุณจะแบบไม่ให้โอกาสเขา หรือว่าคุณอาจจะดุเขา คุณอาจจะแข็งๆใส่เขานะคะ อาจจะพูดจาที่แบบทำร้ายจิตใจเขาหรือเปล่านะคะ ที่เขาเงียบหายไปนะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่าเนี่ยเขาไปทำงานนะ แล้วก็เขาก็อยากที่จะแบบกลับเข้ามาหาคุณ อยากที่จะมีความแบบว่า อยากที่จะดูแลคุณได้นะคะ แต่เขาก็ยังมองไปเรื่องอนาคตกับคุณอยู่นะคะ คนคนนี้เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะโฟกัสในเรื่องของอนาคตนะคะ คือการที่จะมีคุณในชีวิตอะค่ะ เขาก็มีความคิดที่จะมีคุณในชีวิตนะคะ แต่ว่าเขาก็มองไปว่า คือมันจะต้องมีอะไรบ้าง มันจะต้องโฟกัสที่เรื่องของการงาน การเงินด้วยไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคค่ะ ขอดูต่อนะคะ เขามองว่ายังไงนะคะ คุณก็เป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขานะคะ คุณเป็น The Empress ของเขานะคะ เขามองว่ายังไงก็เป็นคุณนะคะ ที่เขาอยากให้มาเป็นภรรยาของเขา อยากให้เป็นแม่ของลูกของเขานะคะ คุณเป็นคนที่จิตใจดี คนสวยสำหรับเขานะคะ ดูดีมากๆ มีเสน่ห์มากๆในสายตาเขา เขาวางแผนไว้แล้วนะคะ ว่ายังไงเขาก็จะกลับมาหาคุณแน่นอนนะคะ ถ้าเขามีความมั่นคงมากพอนะคะ คนคนนี้นะคะ เขายังมีความจริงใจให้กับคุณอยู่นะคะ เขาไม่ได้มีคนอื่นนะ การที่เขาเงียบหายไป เขาอยากจะให้คุณรู้ว่าเขาไม่ได้มีคนอื่น เขาไม่ได้มีใครเลย เขายังมองคุณอยู่ ยังส่องคุณอยู่ด้วยซ้ำ มองคุณอยู่ตลอดนะคะ จับตามองคุณอยู่ตลอดนะ เขาไม่ได้หายไปไหนเลย เพียงแต่ว่าเขาไปโฟกัสเรื่องงาน ถ้าเขามีความพร้อมแล้วอ่ะ ยังไงเขาก็จะกลับมาหาคุณแน่นอนค่ะ กำลังวางแผนที่จะกลับเข้ามาหาคุณ ติดต่อมาหาคุณนะคะ ไม่อยากเงียบหายไปเลยนะคะ แต่ว่าคุณก็ยังเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขานะคะ เขาอยากให้คุณเข้าใจว่าคุณน่ะยังเป็นที่หนึ่งสำหรับเขาเสมอนะ โอเคค่ะ แอนขอบทสรุปให้กับความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะ ขอบทสรุปความสัมพันธ์นะคะ ขอบทสรุปความสัมพันธ์ค่ะ Page of Wands Ace of Pentacles แล้วก็ Wheel of Fortune นะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่าคุณไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เขาจะกลับมาหาคุณแน่นอน ยังไงเขาก็จะติดต่อสื่อสารมาหาคุณ ยังไงเขาก็จะเดินทางกลับมาหาคุณ เพื่อที่จะมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปกันแบบระยะยาวเลยนะคะ เขามองว่าคุณน่ะเป็นโชคชะตาของเขา คุณเป็นเหมือนเป็นเดสตินีของเขานะคะ ยังไงคุณกับเขาอ่ะ มันก็ต้องได้วนกลับมาเจอ กลับมาพูด กลับมาคุย กลับมาเรียนรู้กันนะคะ เขาก็มีความเชื่อแบบนั้นนะคะ ว่ายังไงก็ต้องเป็นคุณน่ะ เขามีความรู้สึกว่าคุณน่ะเป็นเหมือนพรหมลิขิตของเขาเลยนะ อะไรแบบนี้ค่ะ เขาจะกลับเข้ามาเริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์นี้นะคะ พร้อมกับความมั่นคงนะคะ ความรู้สึกดีๆนะคะ แล้วก็อยากจะให้คุณรับรู้ไว้ว่าคุณยังเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาอยู่นะคะ ไม่ต้องห่วงนะ ยังไงเขาก็จะกลับมาหาคุณค่ะ โอเคค่ะ แอนขอไพ่ Romance Angel แนะนำความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา3ใบนะ New Love นะคะ Stay optimistic about your love life Passion นะคะ เขาอยากจะบอกคุณว่าเขามี passion กับคุณมากๆเลยนะ คุณไม่ต้องห่วงนะคะ เขาจะกลับมานะ แต่ว่าเขาจะเป็นคนที่ดีขึ้นสำหรับคุณให้ได้นะคะ เขาจะเป็นความรักครั้งใหม่ให้กับคุณนะคะ ไม่ว่าก่อนหน้านี้เขาจะทำให้คุณรู้สึกยังไง ให้คุณรู้สึกไม่โอเคกับเขายังไงก็ตามนะคะ แต่เขาจะกลับเข้ามาเพื่อที่จะเป็นคนที่ดีขึ้นสำหรับคุณให้ได้นะคะ คุณกับเขานะคะ มันมีความเชื่อมโยงกันอยู่นะคะ เขาอาจจะเป็น เหมือนเป็น destiny ของคุณจริงๆนะคะ คุณกับเขามันมีความเป็นพรหมลิขิต เป็นสิ่งที่แบบว่าเหมือนเคยร้องขอแบบถ้าคุณเคยขอเรื่องของคู่ หรือว่าเขาเคยขอเรื่องของคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเขาอะค่ะ เขาจะกลับเข้ามาเป็นรักครั้งใหม่ของคุณนะคะ เพราะว่ามีความ passion มีความมี passion กับคุณมากๆนะคะ คุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขา มีแรงดึงดูดต่อเขามากๆนะคะ โอเคค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่2นะคะ ดีมากเลยค่ะ การเงียบหายไปของเขานะคะ มันไม่ได้แย่นะคะ เพียงแต่เขาอยากไปสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อที่จะกลับมาดูแลคุณได้มากกว่านี้ค่ะ เขาเป็นคนที่แบบ มีความคิดเป็นผู้ใหญ่มากๆนะคะ ถ้าเป็นพลังงานของคุณก็รับไว้เลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่2นะคะ ยังไงแอนฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe Channel ของแอนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกภาพที่3นะคะ ภาพนี้นะคะ เหตุผลของคนที่เงียบหายไปจากคุณนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ เหตุผลของคนที่เงียบหายไปจากคุณนะคะ เหตุผลของคนที่เงียบหายไป The Moon Six of Wands Ace of Cups นะคะ ค่าเหตุผลที่เขาเงียบหายไปนะคะ เพราะว่าเขามีความคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันเปราะบางเกินไปนะคะ มันเกิดจากความคิดของเขาเองนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วลึกๆเขารู้นะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้มันสามารถพัฒนาไปต่อไปจนถึงขั้นประสบความสำเร็จได้ แต่ด้วยความที่เขาอาจจะแคร์สายตาของคนรอบข้าง หรือว่า สังคมของเขาอะค่ะ มันมีความทำให้เขารู้สึกว่าเขาหวาดกลัว มีความกังวลกับความสัมพันธ์นี้นะคะ มันเป็นความคิดที่เขาสร้างขึ้นเอง ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ มันอาจจะไม่ได้มีอะไรที่มันแบบ เป็นแบบที่เขาคิดนะคะ แต่เขามีความกังวล มีความคิดมากคิดไปเองนะคะ เขาก็เลยเลือกที่จะเดินหันหลังให้กับความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขาอะค่ะ ไปก่อนนะคะ ทั้งๆที่ในใจแล้วอะเขารู้นะคะ ว่าความสัมพันธ์นี้มันสามารถไปต่อได้จนถึงขั้นประสบความสำเร็จนะคะ เขารู้หมดนะคะ เพียงแต่ว่า เขาเลือกที่จะเดินหันหลังออกไปก่อนนะคะ เขามีความคิดที่อยากจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณนะคะ มีความคิดที่จะอยากมาหาคุณ อยากติดต่อสื่อสารมาหาคุณ อยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเขายังมีความรู้สึกหวงแหนคุณอยู่นะคะ เขาอาจจะส่องคุณหรือว่าอาจจะมองคุณจากสื่อโซเชียลออนไลน์นะคะ หรือว่าจาก ที่ไกลๆนะคะ ที่ที่เขาสามารถมองเห็นคุณได้นะคะ แล้วเขามีความรู้สึกเหมือนกับเขามีความหึงความหวงคุณ เป็นห่วงคุณด้วยนะคะ มีความแบบยังกอดเก็บคุณไว้อยู่ ยังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่นะคะ เขาก็เลยอยากที่จะติดต่อสื่อสารกลับมาหาคุณนะคะ อยากจะลองเริ่มต้นใหม่กับคุณดูนะคะ เพราะว่าเขาอาจจะทนความแบบ ความคิดถึงคุณไม่ได้ ความแบบหวงคุณไม่ได้ อาจจะมีคนมาคอมเมนต์คุณ หรือว่าอาจจะมีคนมาแบบมากดหัวใจให้คุณ หรือว่า แบบคุณอาจจะลงรูปอะไรไป หรือว่าโพสต์อะไรที่มันทำให้เขารู้สึกแบบ เขายังมีความหวงคุณอยู่นะคะ มันก็เลยเป็นเหตุให้เขาอยากที่จะติดต่อมาหาคุณนะคะ The Chariot King of Wands แล้วก็ King of Cups นะคะ ใช่ค่ะ เขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่นะคะ เขาอยากที่จะเดินทางมาหาคุณเลยนะ อยากที่จะวางแผน เขาวางแผนแล้วนะคะ ที่จะเดินทางหรือว่าอยากจะกลับเข้ามาติดต่อสื่อสาร เข้ามาหาคุณ อยากกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง เพราะอะไร เพราะว่าเขายังมีความรักความจริงใจให้กับคุณอยู่นะคะ อยากจะมาแสดงออกให้คุณรู้ว่าเขามีความรู้สึกรัก คุณ อยากเริ่มต้นกับคุณนะคะ อยากเดินทางมาหาคุณ กำลังวางแผนอยู่นะคะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะเป็นเหมือนกับ เขาเป็นคนที่เจ้าแผนการหน่อยๆนะคะ เวลาที่เขาคิดจะทำอะไร จะกลับเข้ามาหรือว่าจะติดต่อสื่อสารคุณนะคะ เขาก็จะค่อนข้างที่จะใช้ความคิดแล้วก็วางแผนเยอะนิดนึงนะคะ เขายังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าก่อนหน้านี้เขาอาจจะมีความคิดที่มันแบบฟุ้งซ่านไปนิดนึงนะคะ เขาอาจจะแคร์คนรอบข้างมากเกินไป หรือว่าอาจจะฟังเสียงคนอื่นมากเกินไปนะคะ ทำให้เขาตัดสินใจผิดพลาดนะคะ โอเคค่ะ แอนขอบทสรุปให้กับความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะ ขอไพ่สรุปนะคะ Death The Lover ค่ะ เขามีความรักให้คุณจริงๆนะคะ มีความรักที่จริงใจมากๆให้กับคุณนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่ามีแรงดึงดูดต่อคุณมากๆนะคะ ระหว่างที่เขาเงียบหายไปจากคุณ เขาก็ไม่สามารถที่จะตัดคุณออกจากความรู้สึกได้เลยนะคะ เขายังมองว่าคุณเป็นคนในฝันของเขานะคะ มองอนาคตไกลๆกับคุณนะคะ ไม่ว่าเขาจะคิดหรือจะทำอะไร มันก็มักจะมีคุณอยู่ในนั้นเสมอนะคะ เขาอยากที่จะจบเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาที่เขาเคยคิดเคยฟุ้งหรือว่าเคยมีความคิดที่แบบว่า รู้สึกว่า มองคุณไม่ดีหรือว่าไม่อยากจะไปต่อกับคุณนะคะ เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่นะคะ อยากจะให้มันจบแล้วก็เริ่มต้นใหม่ไปในทางที่ดีกว่าเดิมนะคะ เพราะว่าเขามีความรักให้กับคุณมากๆนะคะ แล้วก็มีแรงดึงดูดต่อคุณมากๆนะคะ ไม่สามารถที่จะตัดคุณได้มีความรักให้กับคุณนะคะ แอนมองว่าคุณกับเขามันมีความเป็นคู่กันด้วยนะคะ มีความเป็นคู่ มีความเป็นเหมือนกับเป็นเนื้อคู่เป็นโชคชะตานะคะ ที่จะต้องได้มาเจอกันนะคะ เหมือนกับการที่คุณกับเขามาเจอกัน แอนมองว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ โอเคค่ะ แอนขอ ไพ่ Romance Angel 3 ใบนะคะ ให้กับความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะ Let your friend help you chemistry Romantic feeling นะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะมีเพื่อนมาเกี่ยวข้องนะคะ เขาอาจจะให้เพื่อนช่วยวางแผนหรือว่าอาจจะติดต่อมาทางเพื่อนของคุณนะคะ เพื่อที่จะกลับเข้ามาหาคุณมาติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ คุณกับเขามันมีเคมีที่เข้ากันมากๆ เคมีที่ตรงกันมากๆนะคะ เขารับรู้ได้นะคะ มันมีแรงดึงดูดต่อเขามากๆนะคะ เขาไม่สามารถที่จะลืมคุณได้จริงๆนะคะ และเร็วๆนี้แอนมองว่าคุณกับเขาจะได้มีช่วงเวลาที่โรแมนติกกันนะคะ ได้เรียนรู้กัน ได้กลับมาเหมือนกับ มาเริ่มต้นสานสัมพันธ์ในเรื่องของความรักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่3นะคะแอนฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามช่องของแอนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปถัดๆไปที่แอนจะทำนะคะ มาดูกันว่าแอนจะทำหัวข้ออะไรนะคะ หรือว่าเพื่อนๆอยากที่จะให้แอนทำหัวข้ออะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ